เอาเป็นว่าอยู่ๆ 18 กันยาก็มีการเปิดประเด็น
คุณพงษ์
เปิดชื่อคุณพงษ์หรือณัฐพงศ์สามีคุณเอมพินทองทาในฐานะที่จะเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกในบัญชีพรรคเพื่อไทยในการ
คนต่อไปคนต่อไป
เลือกตั้ง ครั้งต่อไป
ช่วงนี้ก็มีข่าวหนาหูค่ะว่า พรรคเพื่อไทยอาจจะดึงคุณเอมพินทองทาค่ะมาเป็นแคนดิเดตนายกอะไรเงี้ย มีการพูดคุย
คุณเอมท่านทำธุรกิจของท่านดีอยู่แล้วสามีท่านก็ ผมว่าท่านก็ smart อยู่แล้วหล่ออยู่แล้วต้องถามครอบครัวเขานะ
ไปทางคุณพงษ์ด้วยอะไรเงี้ย
จริงเปล่า
มีโอกาสจะไปทาบทามหรือพูดคุย
ถ้ากระแสสังคมเชียร์คุณพงษ์ดังๆมากๆนะออกมา 80-90% เดี๋ยวผมจะไปเจรจา <laughs> ไปขอคุณแม่ขอภรรยา
ให้สัมภาษณ์อย่างนี้ถึงว่าเขาพาดหัวกัน
ที่จริงชื่อของคุณพงษ์เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ที่ถูกเปิดออกมาเป็นแคนดิเดตใช่ไหม
พี่ไอซ์ของกระผม
ปรัชญานงนุช
โพสต์ใน Facebook ท้าความว่าสมัยที่ยังอยู่กับมติชน
เอาปีเลยละกันตุลา 64ใช่ตอนนั้นก็มีการโยนชื่อคุณพงษ์มาแล้วรอบหนึ่ง
ตุลาคม 2564 ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ มีการโยนชื่อคุณพงษ์ขึ้นมาในฐานะว่าที่แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยแต่ในที่สุดมันไปจอดป้ายที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน
ใช่ค่ะ
ถ้าเอาคุณเอมหรือคุณพงษ์มาเล่นอีกคนนะก็ต้องบอกว่าหาเรื่องไม่สรุปบทเรียนในทางการเมืองมันก็สะท้อนอาการจนตรอกของตระกูลชินเหมือนกันนะ